เหมือนสุตตะเนี่ย นะ มันก็โยงมาเอง พระเจ้าจึงบอกว่าจะเป็นทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านถ้ามีสุตตะ มากพอ ไปทางเจริญ ไอ้นี่มันมาเอง เราไม่ได้หยุดอยู่ที่จุดหยุดนิ่งนี่ เราสั่งสมสุตตะเรื่อยๆเรื่อยๆ พอสุตตะมากขึ้นเนี่ยโยมคิดจะทำอะไรผิดสุตตะขึ้นมาเตือนเตือนตลอดอาวุธเนี่ย นะพระเจ้าจึงบอกเหมือนสั่งสมอาวุธไว้มากนะ มันจะขึ้นมาขึ้นมาในใจมันก็มีการต่อสู้กันในใจเอ๊ะจะทำไม่ทำดีไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละดีกว่าไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีสุตตะอยู่ในการทรงจำอะไรจะขึ้นมาเตือนโยมอ่ะ ไม่มีเลยไม่มีอะไรขึ้นมาเตือนเราเลย นะศูนย์อย่างเงี้ย